หันก่อน
ตายแล้วมาหยุดที่นั่น
อ่า
ที่ตรงไปหา
แล้วเอาควายไปหันเดี๋ยวกุนตั้งมา
เอาควายผูกไว้ตรงนั้น
เออคนมา
แล้วคนมานี่
เออพี่คนคนเข้ามา
เออ
มาเรา เพื่อนlà bữa chữ hơn quản bữa chữ hơn hằng
อ่า
คืออัพอัพตึงตึง
ผู้แทนผู้น้อย
เออผู้น้อยอัพนี่
อาบชั้นล่าง
เออ เราphủ là súng po
ผู้ใดเฮ็ดเวียก ใหญ่
สมปอ
súng po tức làมันเหินอันอันผู้น้อย
เออ
อัพกลางเชิง
หลังจากนั้นผู้ร้าผู้ผู้
ผูกไงผูกไง
ผู้ไงผู้เชิงอ่ะ
ผู้ว่า
เตาน้อย
ใคร
เต้า
ผู้มึงเสือจันนะมึงเสือไม่จันกี่ลายเนอะ
เต้าเหงาเต้า เต้าขวาน
ผู้ว่า
เต้าเหงาแลอับติ้งเต้า
มันเออเพิ่งก็อยู่เต้าลอนกว่านั้นยึดจึกกันยึดเจ้าเมืองเนื้อแกนี่ยัน
น้อยแลอับก้องเต้าบ่มีเต้าอับก้องมือ
เออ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 มีเตา
อ่า
หล่อมาอัพก็เต้ง
เตาน้อย
เต้าน้อยเต้าเหงาเต้า
จังขึ้นผ้า ไอ้
เหงาขึ้น
เขาไปยึดสั่งแล้วอาอาตัง
อ๋อ
เออ
คนชั้นสามัญอาบชั้นล่างนี่
เออ
แล้วชั้นสอง
อ่าเพิ่งอันให้ยึดยึดน้อย
ผู้
tức là bây giờ nhở
เต้าเต้า
cái hơiยึด nhở
เต้าขวานเลย
เตาน้อย
อ๋อ
เต้าขวานเลยตาน่ะอับกลางจึง
ờ อันนี้ จังขึ้นมานี่จังอีให้บาย
เต้าขวานขวาน
อ๋อ
บายเจ้าlà cái tên
ชั้นล่างนี่
เต้าเหงา
สิง
เต้าเหงาเลยเต้าอับติ้งมันมีสามชั้น
สิงธรรมดาสิงกว้างสิงเลี้ยงสิง
à
ชั้นอ่า
ชั้นล่าง
ชั้นเหงานั่นแหละเต้าเหงา
nhưng mà quang quangมึงขอความบุมีมึง
อ่า
บุมีแต่สั่งกันนะมึงอาไตเฮ้ย
ชั้นน้อยชั้นที่สองแหละ
อ่าสามัญ
เออ
เต้า
ชั้นสองก็
น้อย อับ
สิงล้อน้อย
เออ
สิงล้อล้อน้อย
เออđấy nó nói cả thật
รอหน่อย
tăng trên thân
จันจันจันเต้งน้อย หยา
ờ ờ mà phượng phải pu phá đi
จันจันเต้งล้อห
เอา
ยา
ờ trên đây tăng tay khuaไป
หัว
khua vải đó
เออเออ
sao cái cái chặt đây
กูอัน เออกูไอ้กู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 
à xả cái chặt nó bốn nàyเขาที่ขึ้นฟ้าเอา สุก้นสานะ ลูกมดแม่นางอ่านนั้นความแต่เจ้าความตัวเมืองนะ ที่ในสมัยสารน่ะเขาของของขัวไว้ไตไป
ไอ้ขัว
ไตขามปอมันเมื่อตั้งขึ้นฟ้าอะไร
ไอ้ขัวขึ้นไป
เออไตขัวขึ้นไป
มันมีหน้าผาอยู่นะ
เออ
มันมีเป็นหน้าผาอยู่สูงสูงเป็นหน้าผาอยู่เออ
ได้ đấy phá sung sung khẩn phá sung sung
หน้าผาสูงเออ
แล้วไม่ไอ้ขัว
ờ
ขัวหวายขึ้นไปอะ
Bây giờ còn không ông?
khua cái
กายกายขึ้นไป
cái còn bây giờ cái đây hết rồi họ lấy cái uh,
เมื่อคอนเมื่อเมื่อเช้ามีทนายแบบนี้แล้ว
cái người mà làm cái cầu này á, đan cái cầu này là người Khơ Mú.
อ่า
Cái cái dây dây sắn rừng ấy,
อ่า
họ lấy cái dây sắn rừng họ bết thành cái cầu.
อ่า
Thì cái hồn mình đi từ mỏm này sang bên kia mới mới lên tề được. Đấy, mà đặc biệt cái đó là người Khơ Mú làm.
แต่ว่าเอา ก่อมันก่อมันของอ่าปลานี่สารเอาเรียดเอาขาโคเรียดเป็นขาโคจะเอามาใส่ ใส่ตีบอหน้าที่ขามไปป้าไปแทนแน่
Ừ.
แล้วก็พี่มาเฉพาะไทยดำเผาเดียวหรือเผาอื่นก็มา
Hầu mết,
ฮะ
hầu mết quá.
เพราะฉะนั้นคนไทยดำมามา
Ừ.
จากเดียวอะ
À, tay tay làm là mà tay mết đó, mình tăng điều đó,
ไทยอื่นมา
ไตอื่น
mà tăng điều mết. À, bà khai มึงห่อหน่อยเถอะมึงมึง
ตาอื่น
เพราะฉะนั้น
ผ่านมึงอยู่ต่างthôi.
ไทยขาวไทยแดงมา
Ờ, mà mết.
มาเม็ดมาเม็ด
โอ้
ไทยขาวไทย
มาว่าใครมึงคน คนน้อยเด้อลำล้อน้อยเด้อมึงอยู่ต่าง
เอาควายมา
บ่ได้ขึ้นฮอดขบวนพระจัง
อันนั้นตาย
บ่ได้ขึ้นฮอดนั่น
ตายขาตัวควายนึงขาตัวมูนึงตัวควายนึงเนี่ย ก็ไปมีควายถ้าบ่มีควายบ่ได้ตายแน่ ไปขาควาย
เฮามาเบิ่ง
ขาควายแล้วเอามาใส่ในติ้งโห
คนตายอยู่บันมันเดียว
ใส่ติ้งอ่ะบอลหน้าเอา
Chiều nay là cho đi xem cái đám ma ở bên bên điêu đi. Ừ. Có đám ma ở bên điêu điện xong rồi điện hỏi nó rồi. Ừ.
Họ muốn là lên
Xem đám ma. Ngó bố.
หมอบ่
Phi khuẩn phủ mòi ông mưa. Mưa hẳn là phi
ใครไม่ขึ้นต่อก็นั่งรอ
Tăng tao mà. Ờ, phủ con hay phi khuẩn nào.
หมอต้องตามมา
Ờ.
พี่หมอไปส่งก่อน
Ờ, mới sống con.
เต็มมาหับ
Ờ.
เต็มมาหับเลย
Rồi, cháu mà hạp rồi, cháu mang hơn.
เคยเคยแถนมาหับ
Ờ, mà hạp rồi, cháu mang hơn.
แล้วก็เคยนู่นเนี่ย
Đấy.
หับขวัญสาวสวนเต๋า
Ờ.
เต๋าปกระหอง
Ăn hâu này khởi mưng lùm.
เออ
Khởi mưng lùm khởi cha. Khởi mưng pha khởi lắc khởi ngon này, áo ở chú. Cháu mà.
เอาเอาเอาหับเต๋าตัวหับมันเป็นมันเป็น หลายขวัญอ่ะหับไปสวนหนึ่งนะไปสวนกระหอง
Phao mà đó. Mua mà xem khẳng sáng quang đúng xem tao cô cơ ba đó. Làm lần đúng mà đó, mua là văn sập bắt mày là tái đó.
งั้นจุดนี้ก็เป็นจุดอาบน้ำที่แต่ละชั้นชั้นด้วยแล้วก็ถึงขึ้นใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่
จุดอาบน้ำ
ก็แยกกันไงฮะแยกกัน
อ๋อแยกชั้นกัน
ผู้น้อยก็
ผู้น้อย
จะขึ้นสวรรค์จะขึ้นไปหาแผนนี่ต้องทำความสะอาดร่างกาย
สะอาด ร่างกาย
แต่อยู่คนละชั้นกัน
ชั้นล่างสุดเป็นสามัญ
เป็นสามัญ
แล้วชั้นที่สองจะเป็นสิงห์ลอน้อย ก็เป็นเป็นผู้เตาใช่ไหมคะสิงห์ลอ
จึงรอ ผู้น้อย
ผู้น้อยแต่สิงห์ลอเหยา
ผู้น้อย น้อยยาวนี่ผู้เต้า
ผู้เตา
ท่านเป็นปกครองเป็นเจ้า
รอกรรม
ไอ้ล้อน้อยนี่มันเป็นแม่ยิ่งบ่
สิงห์ลอน้อย
มันยิ่งก็ไหลมันใจ
ไม่ใช่แม่ยิ่งมาแต่งงานก็ธรรมดา แต่ว่า
เมื่อไหร่ผียิ่งลาเรา
เออแล้วบ่าว
ผู้ชายก็ไหล
บ่าวสิงนี่เอาไปเอาสิงอายสิงล้อ
อ่า
แต่ว่าเป็นล้อน้อย
เป็นลอน้อย
อาจารย์อธิบายอีกทีครับ
<laughs>
มันมันสามชั้นนี่ยังไงครับถาม
ชั้นแรกสามัญชน
สามัญชนชั้นที่สอง
ชั้นที่สองนี่
อุ้ยขอเป็นสามัญชน
สิงล้อล้อน้อย
คืออะไรครับอาจารย์
คือ
ผู้หญิงผู้หญิงเป็นรอใหญ่
ผู้หญิง
ผู้หญิงแต่งงานกับสามัญชน
สามัญชน แต่ว่าไม่ยอมมาใช้สกุลสามัญชนจะเอานามสกุลเดิม
อ่า
สิงล้อ
ก็เป็นกลางๆ
อ่ากลางๆแต่ก็ให้ใส่ว่าล้อน้อย
อืม
แล้วขึ้นขบวนไม่ได้ เพราะว่าแต่งงานออกมาเป็นสามัญชน
อ่า
แต่ไม่ยอมใช้สกุลสามัญชน
ใช้นามสกุลเท้าของตัวเอง
อ่าตั้ง ตั้งตัวเองเป็นล้อล้อน้อย
ล้อน้อย
แล้วข้างบนเป็นล้อใหญ่เป็น
สิงห์ล้อเหยา
เท้าปกครองท่านเจ้า
อ๋อหมายความว่าชั้นกลางนี่มีผสมระหว่าง ระหว่าง
อ่าใช่ใช่
ชั้นชั้นชั้นผู้เท้ากับผู้น้อย
ชั้นผู้น้อย
อ่าใช่ใช่
ผสมกัน
อ่า
ใช่ใช่
สามัญชน
เสร็จแล้วถัดจากนี้อาบน้ำเสร็จก็คือเขยเขยสวรรค์มา
ก็
เคยจอดมารับ
รับ
เราไอ้นี่ไอ้นี่ส่ง
เขยเขยที่นี่จะไปส่ง
เคยมนุษย์
อ่าบอก
ไปส่ง จนทางโน้นมารับ
เออมารับเออ
ค่ะ แล้ว
ที่ว่าขัวหวายเนี่ย
ไปรับเสร็จก็ทางนั้นก็ต้อง
ไต่ขัวหวาย
ตัวตัวขัวหวายเนี่ยแต่คนละขัวหวายตรงนั้นนะคนละขัวคนละขัวกัน
ขวานี่จำลองจำลองขึ้นมา
อัน อันนี้เออ
มันเป็นหน้าผาไง
อ๋อ อ่าอ่า
เออหวายนี่
เขา
อ่า
ไอ้คือ
ทำให้ตัดหวายนี่ทำเป็นบันไดคล้ายๆบันไดลิงอ่ะ
ขึ้นสวรรค์
อ่าขึ้นสวรรค์
เออไม่ตอนแรกที่อ่านหนังสือตอนแรกว่าหวายขัวหวายเนี่ยทำขึ้นมารับ
อ่า
แต่เมื่อก่อนโลกมนุษย์โลกโลกกับไอ้สวรรค์เนี่ยอยู่ใกล้กัน
เออ
ค่ะ
อยู่ใกล้กันนะแล้วก็ทำเอาขัวลงมาคือเอาหวายเอาทำหวายเนี่ยทำเป็นขัวทำสไลด์สไลด์ดิงอ่ะ
คล้ายๆบันไดลิงอ่ะ
สบายอ่า
เออทิ้งลงมามารับมารับก็เรียกขัวหวายเหมือนกัน
อ่า ค่ะค่ะ
แล้ว
อืม
เออ
เขยที่นี่ไปส่งขวัญ พอกลับมานี่เขยต้องเรียกขวัญตัวเองมาด้วยนะ
เออ
ค่ะ
เอากลับมา
อ่าเขยมนุษย์ต้องเรียกขวัญตัวเองมาด้วย
อ่า อ่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มา
ทั้งขวัญตัวเองทั้งขวัญคนตาย
อ่า
นะ
แต่บางส่วนบางส่วนแค่นั้นที่ว่าเอาคือเอามาไว้ก็ล้อของไงฮะ
อ๋อ อ๋อจะได้ทันป้าตรงได้
เรียกก็ตรงเออแต่ส่วนที่หลังก็ไปไปก็ไปแล้วมันมีขวัญมีหลายขวัญ
เป็นบางส่วน ขวัญมีตั้งสามสิบขวัญนะ
มีหลายขวัญ
อ่าขวัญ
สามสิบคนมั่งนะห้าสิบคนมั่งหลังก็แปดสิบคนนะ
เออ
เออแปดสิบขวัญนะ
เออเออ มีหลายขวัญบางส่วนที่ที่เอามาเอามาเอากลับมาไว้
อืมจ้ะจ้ะ
ขวัญ
ค่ะค่ะ
ก็ล้อของ
ขวัญขวัญใหญ่คือการขวัญขวัญกลางกระหม่อม
ค่ะ ค่ะ
เออคนคน
อ่าแล้วที่บอกทางไปสวรรค์ปานเรียนนี่จะเป็นหน้าที่เขยเขยแถนแล้วใช่ไหมคะ
คนไม่ใช่ เคยฮะเคยเคยมนุษย์เนี่ย
อ๋อเขยมนุษย์จะเป็น
ปาน
มนุษย์เออส่ง
คนบอก
เขินมึงลุง
เหือนเหือนเหือนปานหลวงเหือนปานน้อย
เขินยันปั้นหลวงนะหลับเหงาจังเขินยันปั้นหลวง
เออ
อ่า
ตอนนี้
ผีใหญ่ก็คือเหือนพานหลวง
อ่า
ตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้เขินว่าไง
ข้างบนมันจะมีเป็นชั้นๆอีกนะสวรรค์เนี่ย
เอออันนั้นไม่คงไม่ถึงแล้ว
เมืองมดเมืองเมืองหมอเมืองคายเมือง เมืองอะไรเมืองเมืองดำเมือง
อันนั้นอันนั้นคงคงไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง
<laughs>
มีมีหลายชั้นข้างบนอ่ะ
อย่าง
อ๋อจ้ะค่ะ
มาเกินไปอ่ะ
เออตอนนี้ว่าปัญหาว่าใครจะต่อหรือว่าไง
อืม
ไปนั่นฮะกูเหาเหา